ฝัน ทุกคนก็มีสิทธิ์ฝัน ฉันเองก็มีความฝัน สักวันคงเป็นของฉัน ฝันคงเป็นจริงสักวัน ว่าพรุ่งนี้มันต้องเป็นที่ของฉัน แม้ว่าฝันจะอยู่ไกลแค่ไหน
Two Gens สองคนสองวัย พาคุณมาพบกับวงจึ๊กกะดึ๋ย วงดนตรีอะคูสติกที่ตั้งเป้าหมายว่าสักวันเราจะเป็นร็อก การรวมวงของเด็กๆ ถึงวันนี้เพิ่งผ่านมาได้เพียง สาม เดือน เริ่มจากไม่มีใครเล่นเครื่องดนตรีเป็นเลยสักชิ้น พวกเขามารวมตัวกัน เพราะแค่มีใจรักอยากเล่นดนตรี แล้วมาขอเรียน ครูน้อยเลยจับมาร่วมวงกัน
โยกหัวหน่อยยิ้มหน่อย อ่า นั่นแหละถูกต้องถูกต้องใช่
ครูน้อย กิติชัยพันธมาศหรือครูน้อยขาร็อก ครูดนตรีมากความสามารถที่มีชื่อเสียงในโซเชียลมีเดีย เรื่องการปลุกปั้นวงดนตรีร็อก วันนี้ครูน้อยมาเป็นครูสอนดนตรีที่บ้านเกิดจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมกับความมุ่งมั่นเดิม คือการสร้างวงดนตรีร็อก
วงดนตรีของของพวกเราคือชื่อวงจึ๊กกะดึ๋ยครับ แรงบันดาลใจคือพฤติกรรมของเด็กๆในความทะเล้นของเขาในความใส่ซื่อของตัวเขาก็เลยมีชื่อว่าจึ๊กกะดึ๋ยครับ เมื่อก่อนโรงเรียนนี้เคยมีครูดนตรีครับแต่ก็ได้เงียบหายมาหลายปีแล้วไม่ได้มีครูดนตรีมาสอนผมก็ได้เข้ามาสู่จุดนี้เลยทำวงดนตรีแล้วก็สอนวิชาดนตรีให้กับเด็กๆนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ครับผม
ที่โรงเรียนบ้านวังน้ำพัฒนาแห่งนี้ เด็กๆเหล่านี้ไม่ได้เริ่มฟังและเล่นเพลงร็อกมาตั้งแต่ต้น ครูน้อยจึงเริ่มสอนจากเพลงที่มีจังหวะสบายสบายก่อน ตามทักษะและความต้องการของเด็กเป็นหลัก
ให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อยน้ำหนักน้ำหนักลงลงหน่อยเพราะว่าเพราะว่ากีตาร์โปร่งอ่ะมันจะใช้พลังมากกว่ากีตาร์ไฟฟ้า
ผมไปดูรายการรายการหนึ่งครับเห็นครูน้อยลงครับ ได้เจอเขาครับแล้วผอ.ก็ได้บอกว่ามีครูดนตรีมาแต่ผมไม่คิดว่าเป็นครูน้อยครับ
นั่นแหละถูกต้องถูกต้องใช่อีกรอบนึง ไป เออ
แล้วก็ครูน้อยเข้ามาก็ ผมวิ่งไปหาเขาคนแรกครับบอกว่าขอสอนกีตาร์หน่อยครับอยากเรียนกีตาร์ครับ
คือเวลาเราเล่น ให้เราให้เรานับให้เรานับอะนับจังหวะ ตื้อตื้อเนี่ยเท้าเราเท้านับด้วยเอาจังหวะโยกด้วยมันได้นับจังหวะนิดนึง ตื้อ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  เห็นไหม
ก็ไปขอครูน้อยเรียนพิเศษค่ะ ต้นข้าวเป็นคนไปชวนแล้วก็มาเล่นด้วยกัน
เห็นว่ามันเป็นวิชาดนตรีด้วย เห็นว่าคิดว่ามันจะสนุกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดีใจมากเลยครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นครูน้อยครับตอนแรกนึกว่าแต่ครูคนอื่นครับครูน้อย เป็นครูที่น่าเรียนด้วยครับ
โด่งจะต้องภูมิใจเพราะโด่งคือกระดูกสันหลังของวงเลย ให้ทำนองของเพลง จังหวะนี้อยู่ที่โด่งเพราะโด่งเป็นคนให้อารมณ์ของบทเพลง
เป็นครูอีกคนหนึ่งในโรงเรียนที่ทำให้ผมแบบมีความสุขครับ ครูน้อยเขาเป็นแบบ เล่นเหมือนเพื่อนเลยครับ
แต่ครูลองขึ้นขึ้น intro แล้วหนูก็ลองตี
อยากให้อยากให้ครูสอนให้ผมเก่งๆครับ
โอ้ยสอนเก่ง ลองดีตามครูได้สามสี่
รู้สึกมีความสุขแล้วก็ซาบซึ้งค่ะที่ได้เรียนกับครูน้อย
ครูต้องการดูอารมณ์ของเธอที่เธอจะสื่อให้ครูดูว่าครูมีความสุขไหม ฝัน ทุกคนก็มีสิทธิ์ฝัน
เมื่อก่อนหนูก็เล่นไม่เป็นค่ะ พอครูน้อยมาก็ เล่นได้เลยค่ะ แล้วก็ความรู้เยอะเลยค่ะ
การนิสัยเปลี่ยนแปลงขึ้นครับระเบียบเรียบร้อยความขยันครับขยันมากขึ้นครับ
ดนตรีทำให้ผมเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับในเรื่องความอดทนและเรื่องในความพยายามครับแต่ก่อนเขาพูดอะไรผมก็จ้องจะหนีนะเดี๋ยวนี้เขาพูดอะไรผมก็จะทำให้มันดีขึ้นครับ
ขอบใจทุกคนที่ที่วันนี้ทำให้เรามีรอยยิ้ม ครูไม่เคยมองพวกเธอเป็นลูกศิษย์นะ เธอคือคนในครอบครัว ครูเคยบอกเสมอว่า เมื่อเรามีโอกาส ได้อยู่ร่วมกัน คนอยู่อย่าง มีความสุข
วงจึ๊กกะดึ๋ย วงดนตรีที่มีความหลากหลายของวัยแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้เพราะความรักดนตรีเหมือนกัน และด้วยความจำกัดของเครื่องดนตรีในโรงเรียนที่ห่างไกลเราจึงเห็นภาพการแบ่งปันเธอเล่นฉันรอ พี่เล่นน้องดู
โด เล
มันก็เล่นกับน้องตาม เหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็สนุกไปด้วยกันครับแบบเล่นด้วยกันตลอดครับ
เด็กในวงจึ๊กกะดึ๋ยเนี่ยมันมันมันหลากหลายช่วงชั้นหลากหลายวัยนะอันนี้มันเป็นโจทย์ของผมที่เราจะต้องทำไงให้อยู่กึ่งกลางระหว่างเด็กอายุเจ็ดขวบถึงสิบสี่ขวบเราต้องทำตัวเหมือนเขาเราต้องเข้าไปหาเขาเราจะได้เรียนรู้ว่า เด็กวัยเนี้ยเขาต้องการอะไร ปัญหาต่างๆในการฝึกซ้อมหรือการสอนสอนเด็กเนี่ยแต่ส่วนหนึ่งผมจะมองไปเรื่องของธรรมชาติธรรมชาติของของเด็กของวัยนั้น
บอกให้รู้ไว้
ถ้าเราเอาตัวเองอ่ะเป็นมาตรฐานวัดเด็กว่าต้องอย่างนี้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 มันจะกลายเป็นความทุกข์แล้วเราจะไม่สนุกในการเรียนรู้เราต้องเข้าใจเด็กก่อน
จึ๊กกะดึ๋ยถูกสร้างขึ้นด้วยความฝันว่าอยากจะเป็นวงดนตรีร็อกแต่ในวันนี้ยังเป็นได้เพียงวงอะคูสติก
ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จักค่ะ ถ้าเกิดครูน้อยจะให้เราเป็นล็อกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไป เป็นล็อกอย่างที่คุณน้อยบอกเลยค่ะ
หนูคิดว่าพวกเราน่าจะเป็นล็อกได้อยู่ค่ะ
วงจึ๊กกะดึ๋ยของเราสักวันเราจะร็อก
จริงๆแล้วเนี่ยดนตรีร็อกเนี่ยนะครับ คือมันให้ในเรื่องของของการปลดปล่อยตัวเองความเชื่อมั่นในในตัวเองความอิสรภาพของตัวเองผมเลยต้องการเอาดนตรีร็อกเข้ามามาเสริมเพื่อให้เด็กอ่ะสื่อความหมายของตัวเขาให้เขามั่นใจและภูมิใจในความคิดของเขาเองแล้วก็ทำให้เขารู้สึกกล้าแสดงออก
อยากไปให้สุดเท่าที่จะสุดอะครับ
อยากดังเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนก็มีสิทธิ์ฝัน ฉันเองก็มีความฝัน สักวันคงเป็นของฉัน ฝันคงเป็นจริงสักวัน
นอกจากพ่อแม่เป็นครูคนที่หนึ่งแล้วครูบาอาจารย์เป็นครูคนที่สองแล้วเด็กๆคือครูที่สามของผม เด็กๆสอนผมหลายๆอย่างและหลายมุมเพราะโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปดนตรีไม่มีการแบ่งแบ่งอายุเมื่อมาสู่ดนตรีแล้วคุณคือวัยเดียวกันครับแล้วสิ่งที่สำคัญสุดคือเด็กๆนั่นแหละที่ทำให้ผมไม่เคยรู้จักคำว่าคำแก่เลยครับผม
เราตอบไม่ได้ว่าวงจึ๊กกระดึ๋ยจะได้เป็นวงร็อกสมความตั้งใจหรือเปล่า คงต้องให้เวลาครูน้อยฝึกฝนเด็กๆ แต่สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้คือความสุขของเด็กๆ ที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับครูน้อย แม้ช่วงวัยจะต่างกัน แต่ก็มีใจดวงเดียวกัน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานดนตรีที่พวกเขาชอบ